สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับร้าน M Biker Shop พระราม2นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่เป็น เจ้าตัว Harley Davidson นะครับตัว 750 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมกันรถคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับก็โดยรวมเป็นรถ ไมล์น้อยนะครับถือว่ารถใหม่สภาพกริบเลยนะครับไมล์น้อยมากนะครับ ของแต่งไม่มีอะไรครับรถจะเป็นรถสไตล์เดิมๆนะครับถือว่าเอาไปจัดทรงกันได้นะครับ โดยรวมตัวชุดสีนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับตัวท่อก็ยังไม่มีรอยถลอกหรืออะไรนะครับยางก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับสามารถเอาไปจัดทรงหรือไปตกแต่งกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ พื้นฐานรถมาก็ค่อนข้างสวยแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ให้ระบบตัวกันขโมยมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะต้องมีกุญแจแล้วก็มีรีโมทนะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะครับดิสหน้าก็จะเป็นดิสเดี่ยวนะครับปั๊มคู่นะครับมีระบบ ABS มาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าก็ยังเป็นหลอดธรรมดาก็คือหลอดไฮโดรเจนนะครับสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้นะครับมี โม่งมาให้นิดนึงนะครับก็ถือว่า มีของแต่งมาเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน ปุ่มใช้งานได้ปกติหมดนะครับสามารถเซตดูได้เลขไมล์อยู่ที่ 1,594 กิโลถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กัน โอเคก็ประมาณนี้ โดยรวมเสียงเครื่องยนต์ก็ยังเงียบปกตินะครับระบบไฟใช้งานปกติ ABS ทำงานหมดนะครับ ท่อก็ยังเป็นท่อเดิม นะครับเสียงก็จะเงียบๆหน่อย นะครับสามารถเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไปจัดทรงนิดหน่อยนะครับก็สวยแล้วนะครับ เบื้องต้นโดยรวมรถเดิมๆก็ยังสวยนะครับสามารถเอาไปขี่เลยก็ได้นะครับ ขี่ในเมืองก็ค่อนข้างสะดวกนะครับรถไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูท่านั่งกันผมสูง 175 โดยรวมท่านั่งก็เต็มเท้าแน่นอนครับสำหรับเจ้าฮาร์เลย์นะครับขาขึ้นก็ไม่ถือว่า ยันเท่าไหร่นะครับ ท่านั่งก็หลังตรงนะครับไม่ก้มไม่เงยเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับถังก็ดูค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถเดินทางไกลได้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ ตัวนี้คันเร่งก็ยังเป็นคันเร่งสายอยู่นะครับยังไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้านะครับ โดยรวมอัตราการสั่นก็ยังสั่นเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่สั่นมากยังได้เอกลักษณ์ของ Harley อยู่นะครับ ก็สายเริ่มต้นถ้าอยากอัพ CC ขึ้นมาเล่นนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งก็โอเคนะครับ ไม่ถือว่าอืดเลย จัดทรงเปลี่ยนท่อหน่อยก็โอเคแล้วนะครับ ก็หากท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาดูกันที่ร้านได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็เงินสดนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับเจ้า Harley ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็หากท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามา ก็ฝากไว้ด้วยครับร้าน M Biker Shop นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ